กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นำหลักสูตรโรงเรียนบางปะกอกวิทยาคม มาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งนี้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอนสำหรับห้องเรียนปกติและห้องเรียน ที อี พี ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการเรียนการสอนสำหรับห้องเรียนปกติ ห้องเรียน ที อี พี ห้องเรียน Intensive และห้องเรียนภาษา โดยห้องเรียนภาษาแบ่งออกเป็นห้องเรียนภาษาฝรั่งเศส ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น และห้องเรียนภาษาจีน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศดำเนินการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา สอง กิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางภาษาต่างประเทศ สาม กิจกรรมส่งเสริมความสามารถในการอ่าน เขียน สื่อสารภาษาอังกฤษ และพัฒนานักเรียนให้รักความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล สี่ โครงการวิเทศสัมพันธ์ และ ห้า งานส่งเสริมคุณภาพการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนที่เรียนภาษาต่างประเทศมีความสามารถในการใช้ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
On behalf of Intensive Program, I would like to welcome you all to know more about our study program Math English Intensive. สวัสดีค่ะ ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่การรับฟังกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพนักเรียนแผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ Intensive ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของโรงเรียนบางปะกอกวิทยาคมค่ะ โดยเรามุ่งเน้นไปที่ความสามารถด้านภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานภายใต้การจัดการเรียนรู้ของแผนการเรียนรู้คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ Intensive มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านการวางแผนอย่างเหมาะสม ที่เน้นทั้งการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการและเชิงทฤษฎี สอง เพื่อเพิ่มโอกาสในการใช้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกห้องเรียน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตจริง สาม เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ที่สอดคล้องกับความสนใจและความสามารถของตนเอง ในการจัดการเรียนรู้ของแผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ Intensive ในส่วนของรายวิชาภาษาอังกฤษจะแบ่งเป็น สอง ประเภทวิชาได้แก่ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน Foundation English และภาษาอังกฤษเพิ่มเติม Additional English ซึ่งจะมีการดำเนินการสอนโดยคณะครูทั้งไทยและต่างชาติ นอกเหนือจากกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน นักเรียนในแผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ Intensive ยังได้มีการทำกิจกรรมพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน English Camp การเข้าค่ายส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น ซึ่งเป็นการนำนักเรียนไปทำกิจกรรมที่หลากหลายและสร้างสรรค์ โดยคณะวิทยากรจากภายในและภายนอก ในส่วนของกิจกรรม English Camp ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และทัศนคติที่ดีต่อการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการทำงานในปัจจุบัน นักเรียนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมที่จำลองลักษณะการทำงานในสาขาอาชีพต่างๆ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแนะแนวทางให้นักเรียนได้ค้นหาสิ่งที่เหมาะสมกับตนเองที่สุด เนื่องจากการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษที่แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ Intensive ได้มุ่งเน้น การทดสอบระดับความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้และทักษะไปใช้ในการประเมินศักยภาพของตนเอง นักเรียนแต่ละปีการศึกษาจะต้องเข้ารับการทดสอบ ซี อี เอฟ อาร์ Common European Framework ซึ่งการทดสอบนี้จะเป็นการประเมินระดับความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษโดยใช้มาตรฐานสากล ที่จะอธิบายถึงระดับความเชี่ยวชาญทางด้านการใช้ภาษาสี่ทักษะ นักเรียนจะได้ทราบถึงพัฒนาการของตนเองอย่างสม่ำเสมอ และสามารถนำข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษที่สามารถนำไปต่อยอดในการเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้และการใช้ชีวิต นั่นคือการเข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในโครงการ วาย เอฟ ยู และ เอ เอฟ เอส นักเรียนจะได้รับการสนับสนุนให้เข้ารับการทดสอบในโครงการดังกล่าว ทำให้นักเรียนได้ใช้ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษเพื่อต่อยอดประสบการณ์ชีวิตที่เหมาะสมกับวัยของพวกเขาเอง แผนการเรียนรู้คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ Intensive ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอในครั้งนี้ค่ะ
Bonjour ยินดีต้อนรับสู่สายการเรียนภาษาฝรั่งเศส โรงเรียนบางปะกอกวิทยาคม คุณครูผู้สอนประจำสายการเรียนภาษาฝรั่งเศส ประกอบด้วย นางสาวโนหัสมะ สติรักษ์ และนางสาวพิมชนา พานิชกุล ในด้านหลักสูตรของสายการเรียนภาษาฝรั่งเศส นักเรียนจะได้เรียนจำนวน ยี่สิบสี่ หน่วยกิต ตลอดหลักสูตร สาม ปี ในแต่ละปีการศึกษา นักเรียนจะได้เรียนวิชาภาษาฝรั่งเศสหลัก ที่นักเรียนจะได้รับความรู้และฝึกฝนความสามารถในการใช้ภาษาฝรั่งเศส เหมือนกับนักเรียนแผนภาษาฝรั่งเศส ในโรงเรียนอื่นทั่วประเทศ ส่วนอีกวิชาจะเป็นวิชาภาษาฝรั่งเศสเสริม จะช่วยเสริมทักษะให้นักเรียนมีความสามารถในการฟัง พูด อ่าน และเขียน ตามกรอบมาตรฐานการสอบข้อสอบเดลฟ์ หรือข้อสอบมาตรฐานวัดความสามารถวิชาภาษาฝรั่งเศสที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก สำหรับสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ก็จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรายวิชา ในรายวิชาหลักก็จะใช้หนังสือ Adolphe เป็นแบบเรียนที่ใช้ในแผนการเรียนรู้วิชาภาษาฝรั่งเศสของโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ในวิชาภาษาฝรั่งเศสเสริม ก็จะใช้สื่อจากประเทศฝรั่งเศสที่ช่วยในการทำข้อสอบมาตรฐาน เดลฟ์ อาร์ อัง และ อาร์ เดอ ซึ่งเป็นระดับความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ในการศึกษาต่อในประเทศและต่างประเทศได้ นอกจากความรู้ทางด้านวิชาการ สายการเรียนภาษาฝรั่งเศสยังจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ค้นพบตัวเอง เพื่อเอื้อต่อการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย โดยมีตัวอย่างกิจกรรมของภาคการเรียนที่หนึ่งและภาคการเรียนที่สองดังนี้ ตัวอย่างกิจกรรมวันชาติฝรั่งเศสในภาคการศึกษาที่หนึ่ง
สำหรับข่าวต่อไปนะคะ เราจะพาไปกันที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคม ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันชาติของประเทศฝรั่งเศส
นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมภายนอกให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมกับนักเรียนที่เรียนแผนวิชาภาษาฝรั่งเศสในโรงเรียนอื่นๆในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ทำให้นักเรียนได้สร้างเครือข่ายและเสริมทักษะการเข้าสังคม ตัวอย่างกิจกรรมในภาคการศึกษาที่สอง กิจกรรมภายใน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้า และหก จะต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างละครเวทีภาษาฝรั่งเศส ช่วยให้นักเรียนได้ค้นพบตัวเองว่ามีความสามารถทางด้านใด เช่น ด้านภาษา ด้านการแสดง ด้านเทคนิค การตัดเย็บ การเป็นผู้นำ และอื่นๆ ส่วนกิจกรรมภายนอกในภาคการศึกษาที่สอง จะเปลี่ยนไปในทุกปีการศึกษา อาจจะเป็นการศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างจังหวัด การเรียนรู้วัฒนธรรมการรับประทานอาหารแบบตะวันตก หรือกิจกรรมทักษะด้านอาชีพ เช่น กิจกรรมค่ายยุวมัคคุเทศก์ภาษาฝรั่งเศส เนื่องจากสายการเรียนวิชาภาษาฝรั่งเศส มีการเน้นกิจกรรมทางด้านวิชาการ และด้านอื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลมากมาย ตัวอย่างรางวัลระดับชาติ ได้แก่ รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขัน การตอบปัญหาทั่วไปภาษาฝรั่งเศส และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพูดเพื่ออาชีพ ภาษาฝรั่งเศส ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ หกสิบเก้า การแข่งระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สายการเรียนภาษาฝรั่งเศส ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ Merci beaucoup.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ คุณครูผู้สอนประกอบด้วยนางนงนุชแพทยานันท์และดิฉัน นางสาวพินสิริเนตรจันทร์ค่ะ โครงสร้างหลักสูตรรายวิชาภาษาญี่ปุ่น ของนักเรียนแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน่วยกิตนะคะ ตลอด สาม ปีการศึกษา ซึ่งนักเรียนจะได้เรียน สอง วิชาด้วยกันคือ รายวิชาภาษาญี่ปุ่น และรายวิชาภาษาญี่ปุ่นฟังพูดค่ะ เนื้อหานะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ โครงสร้างประโยค รูปแบบการใช้ บทสนทนา ศิลปวัฒนธรรม และข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยค่ะ นอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นยังจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเองและความถนัดด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น งานทานาบาตะ ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปี ในงานนั้นจะเป็นรูปแบบของการแสดงละคร การเต้น การร้องเพลง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้แสดงความสามารถตามความถนัดของตนเอง นอกจากนี้ในทุกปีการศึกษาจะมีการจัดแข่งขันทักษะทางภาษาของนักเรียนแต่ละระดับชั้นค่ะสำหรับกิจกรรมภายนอกนะคะ ก็มีการพานักเรียนไปเรียนรู้ศิลปะ วัฒนธรรม มารยาทในการรับประทานอาหารแบบญี่ปุ่น จากเจ้าของภาษาโดยตรงเลยค่ะ ที่สำคัญเรายังมีการสนับสนุนให้นักเรียนสอบวัดระดับความรู้ภาษาญี่ปุ่นที่จัดขึ้นทั่วโลกค่ะ
尊敬的各位老师、各位家长，大家好。今天我很荣幸能有机会向各位家长介绍万宝谷学校的中文班。สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่าซือก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะนำพาทุกท่านไปรู้จักกับแผนการเรียนภาษาจีนของโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมนะคะ หลักสูตรแผนการเรียนภาษาจีนของโรงเรียนเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ นั่นคือรูปแบบที่หนึ่งของห้องเรียนภาษาจีน จะแบ่งออกเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และวิชาที่สองคือวิชาเลือกเสรีภาษาอาเซียน สำหรับนักเรียนที่เลือกเรียนภาษาจีนของเราก็จะเจอเรา แปด คาบต่อสัปดาห์ โดยแบ่งออกเป็น สี่ คาบเป็นภาษาจีนฟังพูด เรียนกับเหล่าซือชาวจีน และภาษาจีนอ่านเขียนเรียนกับเหล่าซือชาวไทยนะคะ นอกจากนี้นักเรียนที่ไม่ได้เลือกเรียนวิชาของเรา ก็จะได้เรียนในวิชาเลือกเสรีภาษาอาเซียนโดยเรียน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ ในระดับม.ต้นจะเรียนกับเหล่าซือวิทยา ส่วนระดับม.ปลาย ม.สี่ถึงหก จะเจอเหล่าซือชาวจีนนะคะ และในภาพต่อไปคือบรรยากาศการเรียนการสอนของแผนการเรียนเรานะคะ เราจะไม่ได้เน้นแค่เรียนในด้านทฤษฎีเท่านั้น นักเรียนจะต้องกล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออก เราจะพานักเรียนไปเรียนรู้นอกห้องเรียนผ่านการแข่งขัน และการร่วมกิจกรรมในงานค่ายภาษาจีน นอกจากนี้ภายในโรงเรียนเรายังมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเราจะพาไปดูดังต่อไปนี้นะคะ กิจกรรมหลักของแผนการเรียนภาษาจีนแบ่งออกเป็น หนึ่ง การแข่งขันทักษะภาษาจีน สอง กิจกรรมแสดงศักยภาพนักเรียนในแต่ละปีที่รวมกับภาษาอื่นๆ โดยอาจจะเปลี่ยนชื่อไปในแต่ละปีนะคะ สาม กิจกรรมแสดงละครภาษาจีนวัน Open House อันนี้ก็คือเป็นการเปิดบ้านสู่การเรียนรู้ให้นักเรียนภายนอกได้เข้ามาร่วมชมกิจกรรมภายในโรงเรียนของเราได้ด้วย สี่ กิจกรรมงานตรุษจีนประจำปี และสุดท้ายคือ ห้า กิจกรรมค่ายภาษาจีนค่ะ
นอกจากโรงเรียนบางประกอบวิทยาคม จะจัดให้มีการเรียนการสอนในวิชาบังคับแล้ว ยังมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเลือกเสรีภาษาอาเซียนด้วยค่ะ โดยแบ่งเป็นระดับชั้นม.ต้น และระดับชั้นม.ปลาย สำหรับระดับชั้นม.ต้นนะคะ รายวิชาก็จะมีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเวียดนาม ภาษาพม่า ภาษาตากาล็อก และภาษาเกาหลีค่ะ ระดับชั้นม.ปลายนั้นก็จะคล้ายคลึงกันค่ะ โดยเราเพิ่มภาษามาลายูมาด้วยค่ะ
星星期四、星期五、星期六、星期天。一月、二月、三月。
Selamat kawan kabar kabar. Kabar baik kurang baik, atau macam biasa. Selamat petang kawan, apa kabar?